ยาว ให้ข้าวมีไกลเวียนวน
ตลาดเช้า เทศบาล
ยังบ่กล้าเอ้ยคำ
ตำบลหัวนาทุกวันอาทิตย์ครับ ช่วงเช้า
คงลา
เมื่อในวันที่สอง
อายยันโน
พฤศจิกายน
คือฟ้า
สองห้า
ฝน
หกแปดครับผม
เป็นฟ้ามีคิ้ว
สัญจรไปมาลูกค้ากะหลาย
แองเป็นหน้ามน
ร้านค้ากะหลายร้อยล้านพี่น้องเพราะว่าตลาดใหญ่
รัก ตา คน เบิ่งอุบลทุ่งทอง
หาจับจ่ายใส่สอย เงินสะพัด
แบ่งไปนั่งครับผมแบ่งไปนั่ง
เงิน เอ่อเงินเงินครึ่ง
แบ่งสมเล่น
คนละครึ่งออกมาแล้วพี่น้องลูกค้ากะหลาย
ประเทศถิ่มเลยได้บัด
เป็นเรื่องธรรมดารัฐบาลเพิ่นซอยมาคนละ สองพัน บาท จ่ายคนละครึ่งพี่น้อง เฮาจกนำ รัฐบาลซอยนำ สองพัน บาท ก็หลายพี่น้องสะพัดเลยเงินสะพัด
เป็นฟ้า
แต่ว่าคนไทยเนี่ยบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อลืมเฮ็ดนำเพิ่น
ฝน คือ นอ
<laughs> บ่ได้เฮ็ดนำเพิ่นครับคนละครึ่ง
ฟ้า ฝนทองทาง
เฮ็ดบ่ทันก็คงสิรอรอบหน้าเนาะครับ
ลง มีผู้บ่าว
รอรอบหน้าบ่คนละครึ่ง
นาง ตอนรับ
รอบนี้เฮ็ดบ่ทันเนาะครับ
คนอ้อน
เสียดายแห้งเอาบ่เป็นหยังครับผม
ทักทาง น้ำตาไหลยาว
เทิงครอบครัวครอบครัวผมมีสามคนลูก
ข้าวมีใครเวียน
กับคุณแม่
วน
บ่ได้จักคนเลยครับผมครอบบ่หัวซ่าเรื่องเงินรัฐบาล
ยังบ่ ทอง
เอ้า <laughs> อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนนะโอ้ยเนาะ นางเอกนางเอก ตัวได้พ่อ ตัวได้ครับผม
เช็คลองเสียง
ไฟส่องกบส่องเขียดสวัสดีครับ ส่องกบส่องเขียดบ่
สิบสองคนงานครับผม
บ่บ่ถือเลย เบิดเศร้าก็ใบพุ่น เบิดเศร้าก็ใบ